หนึ่งในสิ่งที่คนเลี้ยงเต่าหนีไม่พ้นเลยก็คือการเปลี่ยนน้ำนั่นเอง วันนี้จะมาทำ vlog เปลี่ยนน้ำเต่าทำเป็นคลิปยาวๆให้ดูกันไปเลย จะได้รู้ว่าที่เขาบ่นกันว่าเลี้ยงเต่าแล้วปวดหลังนะมันจริงหรือเปล่า ตื่นเช้ามาก็ให้อาหารน้องแพนเค้กก่อนเลย ไม่ให้เดี๋ยวจะโวยวายใส่ ช่วงนี้ลูกเต่าญี่ปุ่นคือเต็มบ้านเลยนะ ก็เป็นผลผลิตจากแก๊งของพี่บอดเขาแหละ ก็ต้องยกกะละมังมาเปลี่ยนน้ำทุกเช้า น้องเต่าบางตัวก็คือเพิ่งตื่นยังงงอยู่เลย ตัวนี้เต่าญี่ปุ่นคาราเมลรับมาจากบ้านพี่หมู กระบะเลี้ยงเต่ากระบะหนึ่งก็จะใส่เต่าอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัว ใส่แน่นไปเดี๋ยวน้องกัดกันหางหลุดอีกอ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้ว เปลี่ยนน้ำกระบะต่อไปเลย <laughs> กว่าจะเสร็จแต่ละกระบะนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ พอเปลี่ยนน้ำเสร็จหมดทุกกระบะแล้วก็ยกน้องๆมาอาบแดดกัน การอาบแดดตอนเช้าคือช่วงที่ดีที่สุดเพราะว่าอากาศไม่ร้อนเกินไป ระหว่างปล่อยให้น้องอาบแดดแล้วก็กลับมาทำอาหารให้น้องก่อน นี่เป็นอาหารเม็ดมาซูรินะ ผมบดให้มันละเอียดก่อนเพราะปากน้องยังเล็กอยู่พอเห็นว่าน้องๆกินมาซูริเป็นกันแล้วผมก็อุ่นใจ ได้รับสารอาหารครบแน่นอน คราวนี้เรามาดูเต่าตัวใหญ่กันดีกว่า เอาเจ้าตัวนี้มาเดินเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อในบ่อไม่มีน้ำให้ว่ายนั่นเอง <laughs> น่าสงสารจังเลย คือผมมาดูดน้ำออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะน้ำในบ่อนี้คือเหม็นไม่ไหว ผมมีแผนจะมาล้างเช้านี่แหละ อันนี้มันก็คือส่วนที่มันดูดไม่ขึ้นนะ ผมก็เลยต้องวิทเอา ถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกายไปในตัว ถึงจะปวดหลังหน่อยแต่ว่าแคลอรี่ก็ถูก burn ไปเยอะอยู่เหมือนกัน พอตักน้ำเสียออกแล้วก็ฉีดน้ำดีล้างพื้นอีกสักรอบนึง แล้วเดี๋ยวก็ต้องวิทน้ำออกอีกรอบ <laughs> แล้วในบ่อก็จะมีหลุมที่เต่ามันชอบลงไปมุดกันข้างในเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆหยิบออกทีละตัว จะได้ทำงานง่ายขึ้น บางตัวก็คือจะวิ่งลงแต่หลุมอยู่นั่นแหละโอ้ แล้วพอเราจับขึ้นมานะก็งอแงใส่แบบเนี้ยดูดูอ่ะเรียบร้อยบ่อสะอาดสักทีเออเหนื่อย เราก็ปล่อยน้ำดีเข้ามาในบ่อเลยนะ บ่อเต่าดูสะอาดใสเนียนกริบยังกระบ่อใหม่แน่แล้วทำไมทีนี้อยากจะปีนออกแล้ววะไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอาจริง ๆ เห็นน้ำใสแบบนี้ก็อยากลงไปนอนว่ายน้ำกับน้องอยู่นะ สังเกตได้เลยว่าน้องดูสดชื่นแล้วก็ happy ขึ้นน้ำสะอาดสุขภาพเต่าก็ดี อันนี้พี่บอดนะสงสัยเมื่อคืนไปเที่ยวมาเพิ่งจะกลับ สวัสดีพี่บอด เรามากินมาซูริกันเถอะ มีคนถามว่าต้องให้อาหารเต่าเยอะเท่าไรถึงจะพอสำหรับสูตรของมาซูรินะให้น้องเพียงแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวก็เพียงพอแล้ว เป็นปริมาณที่พอดีต่อความต้องการของน้อง แต่ถ้าอยากให้มากกว่านั้นอยากให้กินฉ่ำๆก็ตามสะดวกเลย เต่าซ่ามหาประลัยสกรูด